กฎข้อที่ 15 พยายามกับสิ่งที่ควรพยายาม คุณเคยได้ยินเรื่องที่มีคนสอบใบขับขี่ถึง 35 ครั้งแล้วไม่ผ่านใช่ไหมคะ แวบแรกคุณคงชื่นชมความวิริยะอุตสาหะของเขาเป็นอย่างมาก แต่ก็คงอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไม ยังทนทู่ซี้สอบซ้ำสอบซาก ทั้งที่ตัวเองก็คงจะทำได้ไม่ดีนัก เจ้าหน้าที่เขาเลยไม่ปล่อยผ่านออกมาขับรถคันใหญ่ๆ หนักๆ เครื่องจักรล่ำๆที่อยู่บนท้องถนนที่คาคร่ำไปด้วยเด็กๆ คนแก่ สุนัข และเสาไฟฟ้ายังไงล่ะคะ แม้สุดท้ายคนพวกนี้จะสอบผ่าน แต่พวกเราก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่าได้ใบขับขี่มาเพราะโชคช่วย ถามตัวคุณเองเถอะว่า ถ้าเลือกได้คุณจะกล้าโดยสารรถที่พวกเขาขับหรือเปล่า ที่จริงแล้วถ้าคนแบบนี้ยอมรามือเลิกสอบ เหมือนอย่างบางคน และสารภาพว่าเรื่องขับรถนี่ผมคงเอาดีไม่ได้แน่ ก็เลยจะหันไปขี่จักรยานหรือไม่ก็ซื้อตั๋วรายเดือนเอาไว้โดยสารรถประจำทาง ถ้าเป็นแบบนี้ฉันก็จะปรบมือยกย่องให้กับความกล้าพูด โดยไม่สนว่าคนอื่นจะมองเขาอย่างไร ฉันจะไม่เรียกพวกเขาว่าคนขี้แพ้ หรือวิพากษ์วิจารณ์ความตั้งใจหรือพลังผลักดัน ที่ลดน้อยถอยลงเลยสักคำเดียว ก็ในเมื่อพวกเขาได้รู้เช่นเห็นชัดกับตัวเอง แถมได้ยินเสียงลางบอกเหตุถนัดถนีขนาดนั้น แล้วฉลาดพอที่จะไม่มองข้ามมันไป บางทีคนเราก็ถลำตัวหลงเดินทางผิดได้เหมือนกัน แม้จะมีความตั้งใจดี ก็ใครจะรู้ล่ะคะว่าไปผิดทางถ้ายังไม่ได้ลองไป ฉันเลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องอาย หากเราจะกลับลำหรือเลิกทำอะไรทันทีเพราะรู้แน่ว่าเส้นทางนี้ไม่น่าจะพาเราไปถึงจุดหมายได้ เช่นถ้าคุณรู้ตัวว่าไม่เหมาะกับการเรียนสาขาวิชานี้ หรือมีคุณสมบัติไม่เหมาะสมกับงานที่ทำ หรือย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ถิ่นใหม่แล้วไม่น่าจะเป็นผลดี หรือการเป็นคณะกรรมการชุมชนที่ต้องสละเวลาค่อนข้างมาก จนทำให้เกิดความเครียดภายในครอบครัว คุณจึงโบกมือลาบอกผ่าน ซึ่งผมว่าเป็นสัญชาตญาณที่ถูกต้อง เพราะมันไม่ใช่อาการถอดใจยอมแพ้ แต่เป็นความกล้าหาญเข้าขั้นเลยทีเดียว มันจะเข้าข่ายการยอมแพ้ก็ต่อเมื่อ คุณไม่อยากออกแรงสู้ ไม่อยากเหนื่อยหน่ายรำคาญใจ ขี้เกียจทำงานหนัก กลัวความล้มเหลวเท่านั้นค่ะ แต่สำหรับพวกเราเหล่านักเล่นกฎไม่เคยยอมแพ้แก่อะไรอยู่แล้ว มีแต่จะแข่งข้อต่ออุปสรรคและทำงานให้สำเร็จโดยไม่ปริปากบ่นเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรนักเล่นกฎที่ดีก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่สู้ไปแล้วไม่คุ้ม ถ้าประสบการณ์และความรู้สึกกำลังบอกคุณ คุณเลี้ยวผิดทางนะ คุณก็ยอมรับกับตัวเองอย่างตรงไปตรงมาได้นะคะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็แค่เปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่เท่านั้นเองจบ ไม่มีใครฉลาดปราดเปรื่องไปเสียทุกเรื่องหรอกค่ะ บางทีคุณก็ต้องลองทำสิ่งใหม่ๆดูบ้าง เพื่อพิสูจน์ว่าคุณสามารถทำได้เหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าบางเรื่องคุณก็อาจทำได้ แต่ก็มีบางเรื่องล่ะค่ะที่คุณทำไม่ได้ ไม่นานปีมานี้เอง รัฐมนตรีท่านหนึ่งของประเทศอังกฤษ ยื่นใบลาออกจากตำแหน่ง โดยเหตุผลที่สร้างความฮือฮาได้เป็นอย่างมากคือ ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ เพียงแต่ดิฉันไม่ยึดติดกับตำแหน่ง จนกระทั่งทุกวันนี้ ฉันก็ยังรู้สึกว่าเหตุผลในการลาออกช่างฟังไม่ขึ้นเอาเสียจริงๆ แต่ที่แน่ๆทั้งฉันและคนอีกกลุ่มใหญ่ในประเทศ ต่างก็ซูฮกเธอที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวออกมายอมรับตัวเอง แม้เธออาจจะไม่เก่งกล้าสามารถพอที่จะอยู่ในตำแหน่งได้ แต่รับรองว่าเธอเหนือระดับกว่านักการเมืองทุกคนแน่ๆ ในเรื่องของความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และการรู้จักตัวเอง เธอผู้นี้เป็นตัวอย่างอันดีเด่นที่ชี้ให้เห็นความจริงว่า ถ้าคุณรู้จักวางมืออย่างถูกต้อง ถูกเวลา คุณก็กำลังแสดงให้โลกเห็นถึงความแข็งแกร่ง หาใช่ความอ่อนแอแต่ประการใด นักเล่นกฎที่ดีจะรู้เกมว่า เมื่อไหร่ที่สู้ไปแล้วไม่คุ้ม